ไอดีลองให้สาด้วยเพราะว่าสาเล่นได้แค่ สามสิบห้าดาว อือหือ ได้ดี ใครวะ ใครมาตีวะ อ๋อ เรานี่เอง อ๋อ ตีไม่ถึง ตีไม่ถึงวะ ไม่แน่ ไม่ตายด้วย ไม่ ไม่ตายเหรอ นี่กระโดดอีกทีนึง ตอนแจกเนื้อเยอะมากเลย ถ้าเล่นแบบเต็มจริงๆต้องรอน้องขนไก่ค่ะ อ๋อ
寻真觅奇，
มันไม่ใช่สไตล์ฉันเลยอะค่ะก็เลยแบบ
也算为一种雅趣。
เป็นตัวยืนฟิลนานไปหน่อยสำหรับผมอ่ะ เออสาก็เลยแบบไม่เอาของสาอยากได้แคนเดตอะอยากได้แคนเดต อยากได้แคนเดตอะมันสวยอะขอที่ศูนย์ก็ได้อะเขาแจกไหมอะงอแงอยากได้ แต่น้ำมันออกใจโน่สาต้องร้องไห้แน่ๆเลยอะ งอแง งอแง อยากได้แคนเดตนะทุกคนงอแงอยากได้แคนเดตค่ะ กดสี่สิบโลไม่เสียหายตู้เป็นติ เออ กดเป็นติน่าจะดีกว่าเนาะ เอาอีกแล้ว แต่ไม่ได้อยากได้เป็นติอ่ะ ขอแคนเดตตัวเดียว just only one ได้โปรด just only one จบ <laughs> จบค่ะ เลิกเลิกสี่ศูนย์พอ ไง เชื่อในศาลเจ้ามะแง้วไหมล่ะ <laughs> เองนั่นไงงงไง งงไงจนแคนเดตยอม ยอมไงจนแคนเดตวะ ไงล่ะ ทุกคนไม่เชื่อในศาลเจ้ามะแง้วยังไงล่ะ <laughs> ถือเลยดีจ้าถือเลย